สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ Champion of Champions สองพันยี่สิบสาม ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยบอสตัน เมืองบอสตัน ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสอง รอนนี่ โอซูลิแวน เอาชนะจัดทรัมป์ สิบต่อหก เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม จัดทรัมป์ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ หกหมื่น ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุดไม่มีเงินรางวัล วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบรองชนะเลิศ ใช้ระบบ หกในสิบเอ็ด เฟรม จัดทรัมป์เอาชนะแบร์รี่ฮอว์กินส์ หกต่อสาม เฟรม จัดทรัมป์ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปพบกับผู้ชนะระหว่าง มาร์ค อัลเลน กับจอห์น ฮิกกินส์ และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แต้ม อาลีคาร์เตอร์ ในนัดที่แพ้ มาร์ค อัลเลน หกต่อสอง เฟรม รอบก่อนรองชนะเลิศ ผู้ที่ตกรอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล สามหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาท ส่วนผู้ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ รับเงินรางวัล หกหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สองล้านห้าแสนสองหมื่น บาท ไฮไลท์รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ หกในสิบเอ็ด เฟรม วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสอง มาร์ค อาเลน พบจอห์น ฮิกกินส์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน ยี่สิบสาม ครั้ง มาร์ค อาเลน ชนะ สิบสอง ครั้ง จอห์น ฮิกกินส์ ชนะ สิบเอ็ด ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Northern Ireland Open สองพันยี่สิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศ มาร์ค อาเลน ชนะ เก้าต่อแปด เฟรม ที่สร้างรอยช้ำให้กับพระรองตลอดกาล จอห์น ฮิกกินส์ ขึ้นแท่นก่อน หกต่อแปด เฟรม แต่ปิดเกมไม่ได้ โดนมาร์ค อาเลน ไล่แทงตลบหลัง กลับมาแซงนำชนะ เก้าต่อแปด เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา มาร์ค อาเลน ลงแข่ง ยี่สิบ นัด ชนะ สิบสาม แพ้ เจ็ด ครั้ง จอห์น ฮิกกิน ลงแข่ง ยี่สิบห้า นัด ชนะ สิบเก้า แพ้ หก ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มกันแทงแล้ว อ้วนปืนสั้น มาร์ค อาเลน มีสถิติเจอกันที่ดีกว่า แต่พ่อมดจากสกอตแลนด์ มีผลงานในรอบปีที่ผ่านมาดีกว่า การเจอกันครั้งนี้น่าจะเป็นการล้างตาจากนัดชิงล่าสุด จอห์น ฮิกกิน ยังรักษามาตรฐานการแทงอย่างเหนียวแน่น เชื่อว่าจะผ่านได้อย่างไม่ยากเย็น ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับจัดทรัมป์ โดยรอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ สิบในสิบเก้า เฟรม ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบ่งเป็นสองช่วงเวลา สองทุ่มและตีสอง ผลจับสลากประกบคู่สนุกเกอร์รายการ ยู เค Championship สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกเริ่มแข่ง สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มอร์นิ่งไซด์อารีนา เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ โดยปีนี้การแข่งใช้ระบบมือวางแบบชิงแชมป์โลก มือท็อป สิบหก ไปยืนรอรอบสุดท้ายรอบ สามสิบสอง คน มือวางอันดับ สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ยืนรอในรอบคัดเลือกที่สาม มืออันดับ สี่สิบเก้าถึงแปดสิบ ลงแข่งในรอบที่สอง รอพบกับผู้ชนะในรอบแรก มือวางอันดับ แปดสิบเอ็ด ของโลกลงมา ต้องเล่นตั้งแต่รอบคัดเลือกรอบแรก รอบคัดเลือกจะใช้ระบบ หกในสิบเอ็ด เฟรม เริ่มแข่งพร้อมกัน แปด โต๊ะ วันละ สาม เวลา เริ่มตั้งแต่เวลา สี่โมงครึ่ง สามทุ่มครึ่ง และตีสองครึ่ง เริ่มจากน้องมิ้งสระบุรี ณชรัตน์วงศ์หฤทัย พบอดัมดัฟฟี่ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สี่โมงครึ่ง หากชนะผ่านเข้ารอบคัดเลือกสอง ไปพบกับไมเคิลไวท์ รอบคัดเลือกสาม ไปพบกับสีเจียฮุย และหากชนะผ่านเข้ารอบคัดเลือกสี่ มีสิทธิ์ไปตัดเชือกกับควิดคิวเฮาส์ ควิดคิวเฮาส์ มนัสวินเพชรมาลัยกุล พบสจวตคาริงตัน วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สี่โมงครึ่ง หากชนะเข้ารอบคัดเลือกสอง ไปพบกับมาร์ตินกู รอบคัดเลือกสาม ไปพบกับฟานเซงยี่ และหากชนะเข้ารอบคัดเลือกสี่ มีสิทธิ์ไปตัดเชือกกับมิ้งสระบุรี ใบพัด ศรีราชา สิริภาพรนนทคำจันทร์ พบชอนโอซูลิแวน วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสองครึ่ง หากชนะผ่านเข้ารอบคัดเลือกสอง ไปพบกับเดวิดเลเล่ รอบคัดเลือกสาม ไปพบกับสจวตบิงแฮม เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh ยืนรอรอบสาม รอพบผู้ชนะระหว่างโมฮัมเหม็ดอิบราฮิม วิกเตอร์ซากิส แอนดี้ฮิกส์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสองครึ่ง หากชนะเข้ารอบคัดเลือกสี่ ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาโกฟู ไมเคิลโฮล เบนเมอร์เทน ริกกี้วอลเดน หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ยืนรอรอบสาม รอพบผู้ชนะระหว่างซิงซี่ฮาว จิมมี่ไวท์ เจมส์เคฮิล วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสองครึ่ง หากชนะเข้ารอบคัดเลือกสี่ ไปพบกับผู้ชนะระหว่าง แอนตัน คาชาคอฟ ไลอัน เดวีส เดวิด เกส อูอี้เจ๋อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ